บ้านค่ะ
อยู่กรุงเทพหากินไม่ได้นะคะเนี่ย <laughs> แต่ว่าถ้ามีผักอื่นๆก็ใส่ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ ใส่ได้หมดเลยค่ะ
ผักที่เราต้องการใช่ไหมคะแม่
ค่ะ
ผักอะไรคะอะไรเอ่ย
ผักอะไรเอ่ย
ผักอะไรเอ่ยแม่เฉลยที
กระทกรกค่ะ
กระทกลกนะคะนี่เลยยอดเขานี่คือเลื้อยพันอยู่ที่พื้นเลยนะคะเราเน้นยอดใช่ไหมคะแม่
กระทกรกค่ะ นี่เลย ยอด เป็นพันเลื้อยค่ะ ค่ะเน้นยอดใบอ่อนเนี่ยค่ะ
เนาะ อันนี้เราเอาไปทำอะไรทานคะ
เอาไปนึ่งได้ค่ะลวกจิ้มน้ำพริกได้ได้หลายอย่างค่ะเป็นผักพื้นบ้านที่ชาวบ้านเขาทานกัน
ได้เลยเดี๋ยวหนูช่วยแม่เก็บเนาะเราเน้นแต่ยอดใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ค่ะ
เพราะว่าลูกเขาก็กินได้เนาะแต่ว่าหนูยังไม่ค่อยเห็นลูกเท่าไหร่
ลูกสี ค่ะ ลูกมันเป็นลูกสีส้มค่ะกินได้รสเปรี้ยวๆเหมือนกับแมงลักที่ลายน้ำอะค่ะ
ค่ะ นี่ป่ะนี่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 
เนี่ย เจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้วนี่ แหวกหญ้าเข้าไปก็จะเจอลูกอุ้ยลูกเต็มเลยแม่นี่ลูกกระทกลกนะคะนี่ให้ดูนะคะหนูเด็ดขึ้นมาให้ดูอันนี้เป็นลูกกระทกลกนะคะแบบสุกแล้วสุกเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นสีส้มๆแบบนี้นะคะแล้วก็มีเหมือน
อมเปรี้ยวอมหวาน ค่ะ ค่ะเป็นสีส้ม
ขนห่อเขาไว้อยู่ด้วย
อันนั้นเลยเขาเรียกกระทกรก
คล้ายๆกับเม็ดสาวรสเลย จริงๆบ้านหนูเรียกสาวรสว่ากระทกลก
นี่เป็นผักที่
แล้วแต่คนจะเรียก
ค่ะ เป็นผักที่งอกตามธรรมชาติค่ะ
หวานๆเปรี้ยวนิดๆแล้วยอดเขารสชาติประมาณไหนคะแม่
ชาติติดหวาน เป็นมันๆค่ะจืดๆมันๆค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูช่วยเก็บ
แต่ต้องเอาทำให้สุกก่อนถึงจะเคี้ยวได้มันเหม็นเหอะเหม็นเขียว ปลานึ่งนะคะเป็นผักพื้นบ้านนึ่งได้หมดเลยค่ะผักชายาผักหวานป่าผักหวานทะเลพื้นบ้านค่ะ
อยู่กรุงเทพหากินไม่ได้นะคะเนี่ย <laughs> แต่ว่าถ้ามีผักอื่นๆก็ใส่ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ ใส่ได้หมดเลยค่ะ
แล้วก็ ผักหวานบ้านเราก็ไปนึ่งด้วยได้นะคะ
นึ่งได้ค่ะ
อย่างนี้ได้เนาะ
ได้ค่ะ
ให้แม่เด็ด
นึ่งปลาแกงเลียง แกงเลียงบ้านแกงเลียงเคยเกลือ ผักหวานบ้านค่ะ
ขอบคุณค่ะหวานหวานมันๆนะแม่เนาะ
ค่ะหวานหวานมันๆนึ่งกินอร่อยค่ะ
นึ่งกินอร่อยมากเลยนะคะนี่ นอกจากผักหวานบ้านแล้วนะคะเรามีอีกหนึ่งผักหวานด้วยนั่นก็คือผักหวานทะเล
รสชาติมันก็เหมือนกันค่ะคล้ายๆกับผักหวานเนี่ย
หวานหวานมันๆเหรอคะ
เป็นหวานหวานมันๆแล้วก็มีกลิ่นเหือนๆนิดหน่อย
กินเหือนๆเป็นไงคะเขียวๆหน่อยนะคะ
<laughs> เหม็นเขียวๆนิดหน่อย
อันนี้ก็ลวกจิ้มได้เหมือนกัน
ลวกจิ้มได้เหมือนกัน
ปกติทำอะไรทานบ้างคะถ้าเป็นผักหวานทะเล
ลวกจิ้มแล้วก็แกงจืดค่ะ
มันเหมือนมันมีลูกด้วยอะ
ค่ะ
ลูกเขาก็กินได้ไหมคะ
ลูกไม่กินค่ะ
แม่บอกว่าที่ได้ชื่อว่าผักหวานทะเลเพราะว่าเขาขึ้นตามแบบริมชายทะเลเนาะ ตอนนี้เราได้ผักมาหลายอย่างเลยนะคะ มีทั้งผักหวานทะเล ผักหวานบ้าน แล้วก็ยอดกระทกรก แล้วก็มีอีกหลากหลายเลยที่แม่เก็บไว้ให้เนาะ เดี๋ยวนำไปทำกับข้าวกัน ไปนึ่งทานกับปลาจะละเม็ดนึ่งนะคะ แล้วก็มีอีกหลากหลายเมนูเลย เดี๋ยวติดตามเลย น่ากินแน่นอน
อย่าลืมกด subscribe และติดตามรายการตามอำเภอจานรวมไปถึงรายการดีๆของทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ด้วยนะคะ